ไมค์ wireless นี่นะครับ ด้านในก็จะมีพวกคู่มือแล้วก็มีสาย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอุปกรณ์นะฮะตัวตัวหลักก็คือจะมีสองตัวนะครับ ตัวรับตัวส่งนะครับ พูดง่ายๆนะครับผม ตัวอุปกรณ์อย่างอื่นเดี๋ยวก็เอาออกไปก่อนนะครับ แต่ว่ามีตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมค่อนข้างชอบเลยนะ ก็คือนี่ครับผม ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายลักษณะว่าชาร์จเสียบเข้าหนึ่งนะ แล้วก็มีเสียบเข้ามาชาร์จกับตัวอุปกรณ์เนี่ยได้สองอันพร้อมกันเลยนะครับไมโหลดที่เป็นตัว top top เนี่ยตัวสายเขาก็ไม่ได้ทำอย่างนี้นะเขาทำแยกเป็นของใครของมันอย่างละเส้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้สะดวกดีนะครับผม อันนี้คือเอานะครับผมก็เสียบตรงนี้นะครับ นี่ตรงปุ่มเอานะครับ เสียบปั๊บเข้าไปแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็อีกอีกทางหนึ่งก็ไปเสียบกับตัวกล้องนะครับผมนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับเขาเรียกว่ามอนิเตอร์เสียงนะ ก็คือสามารถระหว่างอัดนี้เราสามารถเอา headphone มาฟังเสียงได้ว่าเสียงเข้าไหมนะครับไว้ไว้เช็คนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ส่วนตัวที่ว่าเป็นตัวตัวส่งนะครับ ตัวส่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีตรงนี้จะมีเขาเรียก dead cat นะให้ใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้นี่สามารถพ่วงกับ Lavalier นะครับบนสาย Lavalier นะครับเป็นไมค์เอามาติดปกเสื้อได้นะครับผม ตรงนี้ก็มีการปรับเสียงเพิ่มลดนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดนะครับผมทั่วๆไปนะ ซึ่งตัวเกี่ยวกับยี่ห้ออย่างที่บอกนะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสตัวเรื่องยี่ห้อเท่าไหร่ อาจจะมีโรงงานเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครไปสั่งผลิตแล้วก็อยากให้ปั๊มชื่อแบรนด์ว่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เขาก็จะสั่งทำผลิตตามที่ลูกค้าแจ้งไปนะครับ ถ้าจำนวนได้เขาก็จะให้เอาอยากได้ชื่ออะไร เดี๋ยวเราทำชื่อให้อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้แต่ในเรื่องที่เราสนใจจริงๆ คือเราอยากจะรู้ว่าคุณภาพของเสียงเนี่ย จะลองเทียบกับตัวอ่ะอย่างนี้อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นไมค์ Lavalier นะครับ เป็นตัวสาย Lavalier นะ เนี่ยเทียบกับเสียงสาย Lavalier หนึ่งอย่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเลื่อนก่อน ก็คือลองเทียบกับตัว Boya นะครับ ตัวที่เป็นไมค์ติดเหนือกล้องนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สักสามอย่างนี้นะครับผมไปเริ่มทดสอบเสียงของแต่ละชนิดให้ดูนะครับ เอาละนะครับ การทดสอบอย่างที่หนึ่งแล้วครับ ผู้เข้าประกวด ท่านที่หนึ่งคือสาย Lavalier ปรบมือไม่มีเดี๋ยวประจำ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็เอาไมค์นะครับ มาอยู่ใกล้กับปากแล้วนะครับ ห่างประมาณไม่ถึงสิบเซนนะฮะ อันนี้คือเสียงที่ได้จากไมค์ Lavalier นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แล้วทีนี้ถ้าเกิดเอาไมค์วางไว้นะ นี่ ห่างจากปากประมาณฟุตหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลักษณะไมค์ Lavalier นะครับ ทั่วไปจะเป็นระบบ omni omni ก็คือรับเสียงรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แหล่งกำเนิดเสียงที่ใกล้ที่สุดก็จะโดนรับ รับได้ดีที่สุดนะครับ เสียงที่อยู่ไกลก็จะ drop ลงทันทีเลยถ้าเกิดมีเสียงที่ใกล้กว่าอยู่นะครับ อย่างสมมติผมพูดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ ผมพูดอยู่แล้วมีเสียงจากนู้นจากตึกไกลๆเขาเปิดเพลงอะไรเงี้ย มันก็จะ drop ลงทันทีในขณะที่ผมกำลังพูดใส่ไมค์นะครับ โอเค ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะครับ ครับ ต่อไปเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะครับ ก็คือไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน Pro นะครับผม ตัวเนี้ยเป็นไมค์หน้าหลังนะครับ ตรงนี้ปกติจะเป็นไมค์ที่เขาไว้ติดเหนือกล้องนะครับ ผมเอาผมลืม <laughs> มันต้องหันไมค์เข้าหาตัวก่อนนะครับ ผมตอนนี้ผมตั้งเป็น front นะ front ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว rear ก็คือไมค์หลังนะ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ front เนี่ยหันเข้าหาตัวนะ มันจะได้รับเสียงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดเข้าหาไมค์นะครับ ซึ่งระบบการรับเสียงของตัวนี้นะฮะ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน Pro เนี่ยเป็นลักษณะของ Super Cardioid นะครับ ก็คือจะรับเสียงด้านหน้าเกือบเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดูนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับข้างหน้า แล้วก็สามารถรับจากเสียงด้านหลังได้อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ อ่า นะครับผม แต่ตอนนี้ตั้งเป็น front ไว้นะครับ เสียงก็จะรับจากข้างหน้า เดี๋ยวผมลองหันหลังนะ หัน หันไมค์ปุ๊บออกจากตัวนะครับผม นี่อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ แต่รับได้น้อยกว่าการหันไมค์เข้าหาตัวนะครับ อ่า อันนี้หันไมค์เข้าหาตัวอีกครั้งนะครับ ถามว่าห่างแค่ไหนก็อยู่ที่ประมาณเกือบสองกับคืบกว่าๆนะครับผม แล้วทีนี้ผมลองเอามาไว้ใกล้ปากนะ นี่อยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนนะ ตอนนี้ก็น่าจะชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ และอันนี้ห่างออกไปนะครับ สักประมาณฟุตหนึ่งนะครับผม แต่ว่ายังหันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับ น่าจะประมาณฟุตหนึ่ง อันนี้คือเสียงที่ได้จากไมค์ Boya นะครับ เป็นระบบ super cardioid นะครับ ก็เป็นผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสองนะครับผม อันแรกก็คือ Lavalier อันที่สองก็คือตัวนี้ก็คือไมค์ติดกล้องนะครับ Boya นะครับ บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน Pro เดี๋ยวเราจะไปชมผู้เข้าประกวดหมายเลขสามเป็นไมค์ wireless นะครับ ครับผมแล้วก็มาถึงผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามนะครับผมก็เดี๋ยว test เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่านี่นะครับผมนี่คือเป็นกรณีที่เราใช้ wireless ตัวนี้นะครับผมชื่อนี่ผมยังไม่ค่อยกล้าอ่านเลยนะผมกลัวอ่านผิดมากเลย Shure เหรอครับ Shure ใช่ไหม Shure ยู วัน หรือเปล่าฮะ Shure ยู วัน Wireless Microphone System นะครับผมนี่ก็เป็นการ test นะครับเปรียบเทียบกับสามชนิดนะครับผมก็คือมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ สาย Lavalier นะครับอันนี้เป็นไม่ใช่มียี่ห้อนะครับเป็นตัวถูกๆนะครับซื้อมาตัวไม่ถึงห้าสิบบาท แล้วก็ อย่างที่สองนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองก็คือนี่ตัว Boya นะครับผมเป็นไมค์ติดกล้องนะครับติดเหนือกล้องนะครับ ส่วนผู้เข้าประกวดหมายเลขสามก็ตอนนี้อยู่ที่คอติดไว้อยู่ที่คอนะครับผมก็ผมก็ยังพูดไปเรื่อยๆนะจะได้ฟังเสียงดูว่า ไมค์ wireless ตัวเนี้ยเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบในร่มของทั้งสามชนิดนะครับผมในการทดสอบต่อไปเนี่ยผมจะเอาตัว wireless นะฮะไปทดสอบดูเรื่องของการรับสัญญาณลักษณะว่า ผมจะเดินห่างออกจากกล้องไปนะครับเพราะว่าสเปคของตัวเนี้ยเป็นระบบ สองจุดสี่ จี นะฮะแล้วก็ระยะห่างไม่เกิน สี่สิบ เมตรผมจะไปลองทดสอบดูว่าถ้าอยู่ในระยะที่เขาโฆษณาไว้อะเสียงมันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็จะทดสอบดูในบริเวณที่อาจจะมีการจราจรเสียงดังเปรียบเทียบดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างก็เป็นการจบการรีวิวเปรียบเทียบในร่มเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปชมการรีวิวนอกสถานที่กันนะครับสวัสดีครับผมออกมาทดสอบไมค์ให้ทุกคนฟังนะครับผมแต่ว่าตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับผมจอดอยู่ริมทางนะครับตอนนี้ ตรงนี้ก็อยู่ริมถนนสายหลักเลยนะถนนมิตรภาพนะเพราะฉะนั้นเสียงก็จะค่อนข้างดังนิดนึงนะครับผมก็เอาไว้ทดสอบเสียงพอดีนะตอนนี้เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่ได้ยินจากตัว ไมค์ wireless นะครับ wireless ตัวที่เราทดสอบในร่มมาแล้วนะครับผมอันนี้มาทดสอบกลางแจ้งนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ เขาเรียกอะไรริมทางนะว่า ตอนนี้รถเยอะแล้วก็เสียงค่อนข้างดังเลยนะนี่นะครับผม นี่นะครับ เอามอเตอร์ไซค์ออกมานะครับผมจริงจะออกมากินข้าวด้วยแหละแล้วก็นึกได้ว่าเดี๋ยวเหลือทดสอบเสียงดังๆดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดไหมทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะทดสอบว่า นี่ครับเสียงดังๆมานะครับจะได้ดูได้ยินเลยนะครับผม ทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทดสอบว่าถ้าระยะห่างนะครับ ระยะห่างเท่าไหร่ที่ ตัวไมค์จะรับเสียงไม่ได้นะครับผม นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองวางไว้นี่นะเดี๋ยวผมจะลองเดินออกไปนะครับผม เดินออกไปเรื่อยๆนะ ระยะก็จะห่างออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมตั้งให้มันหันหน้าไปตรงริมทางก่อนนะ กล้องจะตกหรือเปล่าไม่รู้ โอเค แล้วลองเดินออกไปเขาสเปคเขาบอกว่าได้สี่สิบเมตรนะครับ ก็ ตรงนี้เท่าไหร่ละ ชุดสิบกว่า ตรงนี้น่าจะได้สักยี่สิบนะครับผมยี่สิบเมตรแล้ว ถ้าตรงนี้ สอง นี่ตรงนี้น่าจะประมาณสิบเมตรแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงที่ กล้องจะยังบันทึกได้หรือเปล่านะ เรื่อยเลยรู้ว่า จะเริ่มได้ยินคืนมาตอนที่ระยะกี่เมตรเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็ทดสอบมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้พยายามหันหน้ามาฝั่งที่ไม่ย้อนแสงนะ เพราะว่ากลัวมันมืดนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวลองไปดูเปิดไฟล์ดูนะครับ ว่าเสียงมันเข้าไปชัดแค่ไหนนะครับผม โอเค ก็เป็นอันว่า กลับไปสรุปที่ในร่มอีกทีทีนึงดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ผลว่าเป็นยังไง มาสรุปเกี่ยวกับการรีวิวไมค์นะครับ แต่ละประเภทนะครับที่ผมทำไปเมื่อวานนี้นะครับ จะมาสรุปให้ฟังนะครับผมซึ่งก็จะมีอยู่สามประเภทสามประเภทสามอย่างเลยนะ มันคือมันต่างกันเลยนะ คืออย่างแรกเนี่ยเป็นไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์สาย Lavalier นะครับผมซึ่งระบบการรับเสียงของไมค์ Lavalier ก็คือจะเป็น omni นะครับก็เรียก omni ก็คือมันจะรับเสียงรอบตัว สามร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ประเภทที่หนึ่งนะครับผม และอย่างที่สองเนี่ยอย่างที่สองพอดีผมเอาไปติดเอาไว้เหนือกล้องนะครับ ก็คือเป็นไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน Pro นะครับผม ซึ่งเป็นไมค์ลักษณะสองทางนะครับ รับเสียงได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แต่ว่าเป็นไมค์ประเภทที่เขาเรียกว่าเป็น super cardioid นะครับ ก็คือ ทั้งไมค์หน้าไมค์หลังเนี่ย ถ้าพูดถึงเฉพาะตัวเดียวนะ มันจะรับข้างหน้าด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีรับข้างหลังอีกหน่อยนึงนะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหน้าหลังเป็นเหมือนกันเลย ก็คือเป็น super cardioid นะครับผม แล้วก็ไมค์ตัวที่สามนะครับผม ซึ่งจริงๆเป็นตัวหลักที่ผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ มันก็คือไมค์ wireless นะครับผม ซึ่งเป็น ตัวที่เรียกว่า ตัวราคาถูกก็ได้นะครับผม เพราะว่าจุดประสงค์ที่ผมอยากพูดถึงตัวนี้เนี่ย คือผมอยากให้ดูว่าถ้ากรณีเราไม่ต้องไปลงทุนเป็นไมค์ระดับตัวที่ค่อนข้างราคาแพง หรือว่าไมค์ที่อยู่ในกลุ่ม ความนิยมระดับต้นๆเนี่ย ใช้พวกนี้สามารถบันทึกเสียงแล้วก็ทำงานได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube หรือว่าทำ Vlog อะไรนี่นะครับผม ซึ่ง ผม ในความคิดแล้วของผมนะครับผมก็คือแต่ละตัวมันไม่มีตัวไหนที่สมบูรณ์ทักสักตัว ทุกตัวมีจุดดีจุดเด่นกันอย่างอย่างแรกเนี่ยก็คืออย่างตัวไมค์สาย Lavalier เนี่ยจุดดีของเขาก็คือเสียงผมก็ไม่ขี้เหร่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมันเสียบไว้ที่กล้องเนี่ยแล้วเราก็สามารถจะลากสายมาคุยอย่างสมมุติเนี่ยผมคุยอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยผมเสียบที่กล้องแล้วผมก็ลากสายเอามาวางไว้ข้างหน้าตัวแล้วก็รับเสียงก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าจะไปเดิน vlog อยู่ข้างนอกนะครับผมผมก็สามารถเสียบแล้วถือไปนะครับผมแล้วก็เอาไมค์นะครับ ด้านหนึ่งเสียบกับกล้องเนาะอีกด้านหนึ่งก็มาเหน็บไว้ที่ที่คอก็ได้นะครับผมซึ่งมันก็สะดวกในในระดับหนึ่ง แต่ข้อด้อยก็คือมันจะต้องระวังนะครับว่าสายไม่ให้ไปพันกับอะไรหรือว่า อยู่ห่างกล้องมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะมีระยะสายที่มันรองรับนะครับผม แต่ตัวที่สองก็คือตัวไมค์ติดหัวกล้องชนิดสองทางนะครับตัวนี้จริงๆเนี่ยมันเสริมข้อด้อยของตัวมันเองขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็คือไมค์ติดเหนือกล้องเนี่ยที่เป็นลักษณะไมค์ ด้านหน้าอย่างเดียวอ่ะ มันมีมีปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราหันหันไมค์ไปทางไหนอ่ะทางนั้นชัดแต่ว่าถ้าหันมาหาตัวเองปุ๊บด้านหลังก็จะไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะใช้สำหรับการไปสนทนาบางทีมีปัญหา มีปัญหานะครับผมอย่างสมมุติเราหันหน้าเข้าหากล้องแล้วเราหันไมค์เข้าหาตัวเราติดไว้ใช่ไหมฮะเราพูดกับกล้องไปอย่างเงี้ยเสียงมันก็คมชัดดีแต่พอเราปุ๊บหันกล้องไปสมมติไปเที่ยวตลาดอย่างเงี้ยเราหันกล้องไปดูดูปลาดูกุ้งอย่างเงี้ยแล้วเราพูดอยู่ข้างหลังเนี่ยเสียงมันจะ drop ลงทันทีเลยซึ่งตัวไมค์ติดหัวกล้องแบบสองทางเนี่ยมันจะมาแก้จุดด้อยจุดนี้ก็คือถ้าเราเปิดตัวโหมดอะไว้เป็นลักษณะคือรับเสียงทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยระหว่างที่เราหันหันไมค์ ไปด้านหน้าปุ๊บเนี่ยบางทีแม่ค้าพูดออกมาเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงแม่ค้าด้วยและตัวเราที่เป็นคนบรรยายหรือชวนคุยกับแม่ค้านี่เราก็สามารถพูดเข้าไปได้พร้อมกันเลยอันนี้ก็เป็นแก้จุดเขาเรียกนะจุดด้อยของของไมค์ไมค์ติดหัวกล้องอะนะครับผม แล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่องของสายซึ่งถ้าประเภท Lavalier เนี่ยมันมันต้องมีระยะที่มันต้องระวังเรื่องสายไประโยงระยางใช่ไหมครับแต่ว่าไมค์ตัวเนี้ยมันอยู่กับติดอยู่กับกล้องเลยอยู่บนหัวกล้องเลยระยะที่ห่างไม่ไม่ห่างมากเกินไปสุดแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปกังวลเลยว่ามัน จะไม่ได้ยินเพราะว่ามันเป็นไมค์ลักษณะพุ่งรับเสียงด้านหน้า มันไม่ไม่เหมือนเอ่อระบบ omni omni มันจะรับรอบตัวนะครับผมแต่อันเนี้ยคือมันมันเจาะจงเลยมันพุ่งเข้าไปหาจุดที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงเลยนะครับผมหรือเราจะนั่งคุยอยู่อย่างเงี้ยผมก็เอาใส่ไว้หัวกล้องแล้วผมมานั่งคุยอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันถ้าเป็นไมค์ติดกล้องจริงๆเนี่ยระยะนี้อาจจะรับเสียงได้ได้ไม่สมบูรณ์เหตุผลเพราะอะไรไมค์ติดกล้องเนี่ยถ้าผมพูดอยู่ในห้องที่เป็น ห้องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมันจะเกิดเสียงกล้องเสียงกล้องพูดไปใส่รอเรือ <laughs> โทษที เสียงกล้องนะครับก็คือมันจะดังสะท้อนนะครับผมถ้าเป็นไมค์ติดกล้อง built-in ของตัวกล้องเองนะครับแต่ถ้าเป็นไมค์ที่ลักษณะของ super cardioid อะไรเงี้ยที่เอามาติดเหนือกล้องเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาหาเราแล้วมันเสียงมันจะไม่ค่อยก้องนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีข้อด้อยนะครับและส่วนตัวที่สามเนี่ย เอาตัวที่สองเมื่อกี้ไมค์ติดหัวกล้องข้อด้อยก็คือว่า ถ้าเราอยู่ห่างกล้องมากเกินไปมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ยินเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็เป็นที่มาของตัวนี้นะครับผมตัวไมค์ wireless นะครับผมซึ่งไมค์ wireless เนี่ยมันจะลบข้อด้อยในเรื่องของระยะทางนะครับแล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องสายระยงระยางแล้วก็เราสามารถทิ้งกล้องได้ห่างไปเนี่ยระยะทำงานปกติเนี่ยเกินห้าเมตรผมก็มันก็ว่ามันมันก็สุดแล้วนะผมก็ไม่ค่อยเจอนะนอกจากว่าสมมติเออเราไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีวิวสวยๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องทิ้งกล้องไว้ห่างหน่อยเออมีก็มีบ้างนะครับผมซึ่งก็เหมาะกับเคสนี้นะครับผม แต่ข้อด้อยของตัวนี้ก็คือ แบตอ่าเพราะว่าต้องใช้แบตเลี้ยงตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยความกังวลของเวลาที่เราไปออกเก็บ footage ข้างนอกเนี่ยก็คือเราจะคอยกังวลอยู่เรื่อยๆแหละแบตใกล้หมดหรือยังนะ เอ่อเดี๋ยวถ้าแบตมันอ่อนเดี๋ยวมันรับสัญญาณมันอยู่ห่างห่างมากเกินไปมันก็จะเกิดเสียงคล้ายๆกับ drop ลงอ่ะกำลังในการรับเสียงมันจะด้อยลงนะนะครับผม เวลาไปออกเก็บ footage ก็จะคอยจะกังวลเรื่องนี้อยู่ลึกๆนะเวลาเวลาถ่ายเก็บงานอะไรอย่างนี้เนาะ ครับผมซึ่งตัวไมค์สาย Lavalier มันไม่ได้ใช้แบตอันนี้ก็เลยกลายเป็นข้อดีไปก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดแล้วก็ตัวไมค์ติดเหนือกล้องประเภทที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ตัว บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน Pro เนี่ยก็ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับก็ตัดปัญหาเรื่องกังวลเรื่องนี้ไปซึ่งก็ถ้าใครมีครบ มัน <laughs> ก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับก็คือใช้นี่ไปก่อนแต่ว่าพอแบตตัวนี้เริ่มมีปัญหาเราก็มาใช้ไมค์ตัวประเภทอื่นแทนไปไปก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ลดการโลดโผนในการที่ต้องอยู่ไกลกล้องหรืออะไรเนี่ยลงไปนะครับแล้วก็หลังจากที่ทดสอบอันนี้มาพูดถึงส่วนของการผลของการทดสอบนะครับรีวิวนะครับ ผมก็คิดว่าไมค์สาย Lavalier กับตัวไมค์ติดเหนือกล้อง Boya ไม่ขี้เหร่นะครับเสียงโอเคเลย แต่ มีเรื่องหนึ่งที่ผมพูดให้ฟังตรงๆเล่าให้ฟังตรงๆเลยก็คือ ไมค์สายพวกนี้เนี่ยเวลาเสียบแล้วมันจะมีบางครั้งที่มัน ไม่ติด อยู่ๆอยู่ๆไม่ไม่ติดซะอย่างนั้นนะครับผมก็คือ เสียบเสียบปกติแล้วก็เปิดแล้วก็อัดเนี่ยพูดไปจ้อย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 เนี่ยน้ำลายเป็นฟองแล้วเนี่ยปรากฏว่าไปเปิดดูย้อนหลังเสียงไม่เข้าครับผมซึ่ง อันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยอันตรายมากๆเลย บางทีเราอยู่ในเหตุการณ์ที่ไปทำซ้ำสองไม่ได้อย่างเงี้ย เห็นบางอย่างเป็นวิวมาปุ๊บ แล้วปรากฏว่าเสียงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย คือจบเลยบางทีนะครับผม แล้วก็มีอีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆกันเลยนะ ทั้งสามตัวเลย เอางี้ดีกว่า ทั้งตัวประเภทนี้แล้วก็ไมค์ติดเหนือกล้องแล้วก็สาย Lavalier ก็คือมันจะมีเสียงดัง ดัง อะไรเงี้ย คือแบบเป็นช่วงเป็นช่วง ซึ่งอยู่ในในคลิปนะครับ มีตอนที่กำลังทดสอบตัวเนี้ย ผมจะไม่แต่งเสียงเลยนะ มันจะอยู่ในคลิปเลย มันจะเสียงดังเป็น ไม่ใช่เป็นแต่ตัวนี้นะ ตัวตัว Boya ตัวที่อยู่เหนือกล้องก็เป็น สาย Lavalier ก็เป็นนะครับผม แต่ เขาเรียกอะไรนะ ตัวที่แบบใช้แล้วยอมซูฮกจริงๆครับผมยอมเลยว่ามันมันไม่เพี้ยนนะครับผม ผมก็ยอมมันจริงๆนะ คืออะไรรู้ไหมครับผม ตัว ไมโหลด ไมโหลด wireless เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ครับผม ตัวที่ ไม่มีปัญหา ผมยอมเขาจริงๆอะตัวนี้ครับ ไมโหลดครับผม ของเขาอาจจะ เรียกว่าแพงหน่อยนะครับผม แต่มันจบจริงๆนะ อย่างที่เขาเรียกว่าตัวจบเนี่ยมันความหมายเหมือนที่เขาพูดจริงๆอะ มันไม่เคยสร้างปัญหาให้ผมเลยนะ คือ ไปทุลักทุเลไงเสียบกี่ครั้งปิดเปิด กล้องกี่ครั้ง มันก็ติดทุกครั้ง มันไม่เคยมีปัญหาเลย ผมก็ยอมมันจริงๆนะ แต่บางเคสผมคิดว่าจังหวะมันฉุกละหุก กล้องก็ error บางทีกล้องก็ค้างต้อง reset ต้องเอาแบตออก แล้วก็ผมคิดว่าเออบางทีเสียงจะมีปัญหาไหม มันไม่เคยมีปัญหากับเขาเลย แล้วก็อีกอย่างนึงคือแบตมันอึดด้วยครับผม ไปเก็บ footage วันหนึ่งเนี่ยปกติปกติ มันยังไม่เคยหมดคามือเลยสักครั้งเดียวนะครับผม เอาจริงๆนะ ก็คือแบบใช้ช่วงเช้าจนถึงช่วงช่วงเย็นนะครับผม แบบใช้ทั่วๆไปนะ ไม่ได้ใช้แบบ over นะแบบว่าลากยาวจน over เงี้ย มันมันก็ต้องหมดถ้าอย่างนั้นนะครับผม แต่ว่าถึงมันจะดียังไงมันถ้าถ้าพูดถึงความเห็นส่วนตัวนะครับ ข้อด้อยของมันก็คือว่า มันก็ยังทำให้เรากังวลเรื่อง เสร็จก็คืออะไรถ่ายถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมาคอยปิดทั้งสองตัวนะทั้งตัวรับตัวส่ง เพราะเรากังวลเหมือนเดิมว่ากลัวแบตมันจะหมดนะครับผม ซึ่งเวลาไปเที่ยวหรือไปอะไรเก็บ footage เนี่ย ผมก็จะมีตัว power bank นะครับ คือเสร็จงานปุ๊บช่วงไหนที่เป็นช่วงที่ต้องขับรถยาวๆ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเนี่ย เราก็อดไม่ได้ที่ต้องจับมาชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับผมทำจนเป็นเรื่องปกติแล้ว ทุกประเภทเลยทั้งกล้องทั้งไมค์แล้วก็มีตัวไหนอีกมือถืออะไรเงี้ยคือมีเวลาเนี่ยจะเป็นคนที่ติดเลยว่าต้องจับชาร์จรอไว้เลยพอถึงเวลาที่ต้องถ่ายมาแล้วไม่ต้องไปเจอปัญหาว่าถ่ายไม่ได้เพราะแบตหมดอะไรอย่างนี้นะครับ โดยสรุปนะถ้าตัวนี้นะครับถามว่า ให้คะแนนยังไงเหรอผมคิดว่ามันแค่พอมีไว้เป็นสำรองแค่นั้นเองนะครับผมกับกรณีที่เรา เรียกว่าไงพูดตรงๆก็คือเราไม่อยากลงทุนมากนะครับมันก็มีเอาไว้ใช้ในลักษณะของการเป็น wireless เนี่ยมันจะได้ความความที่ว่าสามารถอยู่ห่างได้เนี่ยได้ใช้ได้ในในระดับหนึ่งเลยแต่ข้อแนะนำก็คือผมแนะนำว่าควรจะ กดบันทึก test ดูสักรอบหนึ่งดูก่อนนะว่าเสียงเข้าไหมถ้าเสียงไม่มีปัญหา ค่อย <coughs> บันทึกต่อแบบจริงจังนะครับ มันเลยกลายเป็นเหมือนว่าเป็น step ว่าต้องทดสอบสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเล่าเบื้องหลังให้ฟังนะกล้อง <laughs> ตอนนี้ที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย ไมค์ติดหัวกล้องเนี่ยตัว Boya เนี่ยตอนผมอัดเล่นๆรอบแรกไปเสียงไม่เข้าครับผม ผมเลยได้ อ่าอะไรล่ะ ลบทิ้งแล้วก็มาบันทึกรอบนี้เป็นรอบที่สองซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีปัญหานะถ้ามีนี่โอ้โหมึนตึบเลย ครับโอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่ามารีวิวนะครับไมค์แต่ละประเภทให้ฟังนะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยเลยนะครับ